ขาลอยกับหม้องพี่น้องเนาะรถก็บ่แม่นรถตัวเองเอาไปก็เฮ็ดรถเพิ่นเพอีกซ้ำคิดแรงพี่น้องเนาะนอนบ่หลับเบิดคืนไปแล้วเท่าใดหรือว่าต้องแจ้งเบิ่งนำหลังบ่หรือแนวใด
บอกมันมีแต่ปอกสูบกับกบพานสูบมันจำราคาเขาเว้าเพราะว่าปอกสูบมันบาทมันมันขึ้นเนี้ยเออมันมันใหม่มันอยู่หูทางนี่จะมาเบิ่งมือบายเป็นเขาคือไปเบิ่งดีๆหน่อยมันก็แน่นมัน
คือราคาสูงแท้บ่ลดเลยบ่
ราคานี่ราคานั่นแหละราคากบพาสูบที่มันต่ำเลยนี่ปกติมันก็ต้องสามหมื่นกว่าพวกเออราคา
เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาบัดนี้ว้าโตขาอ่อนกับหม่องพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยปากจนบ่ออกก็พอดีทางบ่าวทาเพิ่นเอารถไปเวียกเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีรถรับกลางทางเลยพอดีทางรถเพิ่นก็แก่มาอยู่เซโนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือกำลังสิแก่เข้าไปห้านใหญ่เนาะเรือไปซ่อมเบิ่งพังราคาแล้วก็โอ้แทบขาอ่อนพี่น้องเอ้ยโอ้เครื่องอุปกรณ์อันนี้ก็เป็นทางหมู่เนาะที่ว่าเพิ่นเอามาแล้วเพิ่นก็เป็นช่างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วบัดนี้ก็สิขอจากเพิ่นสิก็ไปเข้าร้านใหญ่เลยเพราะว่ารถมันหนักเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคือหม้อน้ำแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะรถนี่คือรับกลางทางเลยไปต่อบ่ได้เลยเนาะ <sighs> ตอนนี้ขาลอยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะปากบ่ออกเลยแถมยังเป็นรถของตู้พ่อตู้แม่อีกพี่น้องเอ้ยปากจนบ่ออก <sighs> ตอนนี้ก็ให้ทางช่างอ่าอยู่ร้านเพิ่นมาเอา
ไปคันเขาเริ่มเปิด ตั้งเพียงเปิดเอาลงลง
ที่แรกอ่าคิดว่าสิซ่อมนำเพิ่นเนาะพี่น้องคิดว่าเป็นน้ำพันสองพันพี่น้องเนาะแต่นี่คือบ่แม่นเนาะเพิ่นตีราคาคร่าวๆก็ยังสองหมื่นห้าแล้วแต่ว่าบ่รู้สิจบนำนี้หรือบ่เนาะแต่ก็เลยทางตู้พ่อกับตู้แม่เพิ่นก็เลยให้ไปห้านใหญ่เนาะก็เลยให้ทางรถอ่าในห้านใหญ่เพิ่นมาลากเอาพี่น้องเอ้ย
รถสิบล้อข้างใน
ฮ่าจ้ะ ขาลอยกระหม่องพี่น้องเนาะรถก็บ่แม่นรถตัวเองเอาไปก็เฮ็ดรถเพิ่นเพอีกซ้ำ
ลายวันกัน
เคาะแล้วเคาะอีก
น้องแล้ว
กำลังศิละ
นั่งอืม
โดยแม่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวลูกถ่ายคลิปก่อน <laughs> อ่า
อย่างไรล่ะ
แม่ตู้จักปีแล้วนี่
ร้อยห้าสิบหกสิบล่ะ
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบ
อืม
ปอโธ่
คนรุ่นในบ้านเลยว่า
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยขนาดยายยกเงิน
ร้อยห้าสิบ
แม่นบ่ร้อยห้าสิบร้อยห้าปีจัก
โอ้ร้อยไอ้เจ้านั้นไปก่อนหมดแล้ว
ร้อยห้าสิบบ่
พอชิใต้ก็เล่ามันเฮ้ย
ร้อยห้าสิบ
ปอโธ่
ไปก่อนละได้
เนาะ
เข้าไปเลย
จำชื่อได้เบิดบ่นี่
ร้อยห้าสิบติตุ
ได้ ลงหน้าลงหลังได้
เออ
ลงหน้าลงหลังลงได้
อืมอืมอืมคิดว่าเพิ่นอยู่วังแปดเก้าสิบปีเนาะ
อืมสมมุติแบบ
อ่ะได้จับได้บาย
เด้อเนาะ
<laughs> เด้อ
เอาร้อยหนึ่งก็พอ
โอ้ยยาเลย อย่าไปเอามันนั่น
เอาสูงสุดก็แปดสิบพอ
อันนี้
อ่าต่อ
เขา
นอนไม่หลับแต่คนมีเขารับ
แปดสิบ
โดยแม่ตู้
คนมีเขานอนแบบมีเขารับจะมี
เพิ่นบ่ให้นอน
อืม
แม่ตู้นอนบ่หลับเลยบ่
ตอนนี้ก็ไม่รับตอน
เอ้า
ไม่รับ
สร้างว่าแท้แม่ตู้
อืม
อืมนอนบ่หลับเลยเหรอ
ตาอยู่นี่
เจ้าบ่ได้เมื่อยบ่ซะ
อืมลูกนั่งแก่มาก
โอ้นางเคี้ยวหมาก
อืม
โอ้หูเราก็ยังดีอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่
โอ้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  ป้าอ่าเป็นบุญตาได้เนาะบ่นะบ้านสมุกหาบ่มีแล้วแม่ตู้เอ้ยร้อยร้อยห้าสิบ
อยู่บ้านเลย
บ้านโคกใหญ่
อยู่บ้านเลยอ่ะ
โคกใหญ่
โอ้
โดย อ่าตัวพี่น้องเอ้ยพบพ่อเพิ่นเนาะ อ่ะซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งข้างนี้ก่อน
นั่งเลย
โดยแม่
ปัดอยู่ขึ้นเลย
อืม
เอามาเอามากับ
ขาไข่
เอาไม้กันสั่น
เลยเลย ว้าว ออกมาเลย
นี่ครับแม่นเมื่อตัวนี้หากระเปลี่ยนเป็น
แต่ว่าผมรถนะกัน
ได้ตามยังทำงานอยู่ที่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เบิ่ง เบิ่งสภาพมันขอยังย่านแล้วเนาะ
ว้าวบ่ได้
คือว่าคอใหญ่ดีได้บ่ท้ายเจ้านะเขาบอก
โค้งของเนาะ
เออมีแต่
ทางทางสร้างเพิ่นนี่เพิ่นตีราคามาแล้วประมาณ อ้าวตัวบ่ว่าดีกว่าเนาะย่าน <laughs> ถือว่าหนักอยู่พี่น้องเนาะตั้งแต่ขี่รถมาตั้งแต่ใช้รถมา
หนักหัวใจมันได้พุ่นน่ะ
บ่บ่เคยเจอหนักขนาดนี้จักเทื่อแบบ ขาลอยกับหม้องเลยเนาะไปบ่เป็นเลย
เรียกว่าเป็นบทเรียน
บ่แล้วเมื่อ
ครั้งแรกเลย
ขายข้าวขายน้ำก็
เบิดอยู่แล้วสี่ต้น
เบิดละ
<laughs> สิตก
สี่ต้น
ข้าวปีนี้ย้านบ่พออยู่ปีนี้
บ่อยู่ไว้สี่สิบสอบเนาะ
โอ้ยบ่ได้พอมันสี่สิบสองไม่ใช่ต้นครึ่งหนึ่ง
โอ้ สิพอแจ่วหยังสี่สิบสอง
ไม่ใช่ต้นครึ่งหนึ่งซื้อสี่สิบสอง
อยู่อยู่ทางร้านก็มีรับผ่อนจ่ายอยู่บ่ บ่ <laughs> บ่แบบ มันหนักแรงหั้นนะ เสียเมือก็เมือบ่ได้พี่น้องเนาะเอาเมือเรือนก็
เขาพวกเราลูก
แค่เหล้าหนึ่งเราบ่พอสองเหล้ายังบ่พอ อืม อันนี้หาหน่วยจักรมันบ่นี่
อืม
แต่โอเคแล้วย่อขึ้นย่อย่อป้ากันย่อบ่ขึ้นย่อยัดเนาะ
จักจักโลได้เนาะนี่เนาะ
ลอยป้ายมันอยู่ดอกลอยป้าย
อืม
ร้อยปลาย
เฮ้ยจ้างออกไงเด้อ
รถจักรออก อาพี่น้องเนาะ
ไปเข้ามาเลย สลิง
แบบตอนนี้หายังจิตใจทำบ่ได้เลยเนาะเพราะว่า เมื่อคืนนี้สาวมุกดานอนบ่หลับเบิดคืนพี่น้องเนาะตั้งแต่จับรถมามีครั้งนี้ที่ว่าแบบหนักที่สุดเลยเนาะ ปกติก็บ่ค่อยได้จับพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า แต่ก่อนหาจับเรื่อยอยู่เพราะว่าเอารถเพิ่นไปส่งเครื่องส่งของเนาะไปใส่เอาเครื่องเอาของไปสุดซอยแบบผู้ยากจนหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วหลังจากได้ลูกได้เต้ามาก็ จับอยู่ก็เป็นชั่วคราวก็ บ่ค่อยได้จับเรื่อยคือเมื่อก่อนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็บ่ค่อยได้จับโดนปานใดพอ มาจับก็โอ้ ถูกประสบ ซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะจนโอ้ปากบ่ออกเนาะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้บ่แม่นรถเจ้าของพี่น้องเอ้ยก็รถเพิ่นอีก
ลอยนะรถเขาเหยียบเบรกบ่ได้
รถ ตู้แม่กับตู้พ่อเนาะโอ้
หักสุดแตกเจอทวินเนี่ย
ย คิดหนักเลยตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเบรกบ่อยู่วะ ไล่เลย
เออ
ทางช่างเพิ่นนี่ก็ตีคร่าวๆให้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสองหมื่นห้าแต่ว่า
นี่เอาหัวดุทำนิดน่ะสิเข้ากล้องรถเก๋งอ่ะ
อยู่ในสภาพจริงนี่บ่รู้ว่าเท่าใดเนาะอันนี้คือเพิ่นตีประเมินงานที่ว่าเพิ่นเบิ่งซื่อๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หาป๊าดโต คิดหนักหนักแรงอีหลีพี่น้องเนาะตั้งแต่เจอเหตุการณ์มา เจอ เหตุการณ์พ่อมาเป็นแบบนี้ยังมาเจอเหตุการณ์แบบนี้จนแบบ จนปากบ่ได้เลย
ไปเลยนำโลด
ให้เจ้าบ่เห็น
เอาหนึ่งเลย รถใหม่ไปเลย
ตอนนี้ก็กำลังถอยรถออกมาเนาะ
ไปไป เอา มามา หักแน่เปิดได้หักแน่ เอา
ถือเลย มาพวงอะไรถือเลย
จากเรา
มา
จากผู้
เอา
ประสบการณ์เนาะ
เออ
เก่งเนาะ
เอา ไปอีก อ่ะ
เมื่อคืนนี่
สว่าง
เอาเชือกตัวนี้เรียกพุ่งหรือเปล่าชุดแล้ว
อยู่วะ
ออกมันยาวแล้ว ไก่
ตอนนี้ก็คือกำลังสิเอาจักรขึ้น
เออทางเก๋มากเลย
ระวัง
เออ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลายลงเนาะ
เดี๋ยวเราบ้านเรา
โอ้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  ยังอ๋อ
เอา เอา ไปอีกนิดหนึ่งนะ
เอาจักรขึ้นรถเนาะ พี่น้องเอ้ย เว้าบ่ได้ปากบ่ดังเลย เมื่อยเนาะเมื่อยหัวจิตหัวใจเมื่อยแล้วยังมาเมื่อยอีก
ไป งานมารถสลิง
ตอนนี้ก็กำลังสิทำการอ่า เข็นรถออกหน้าทางเนาะเพื่อลากเข้าลานใหญ่พี่น้องเอ้ย
ออกแล้วไหนทางหลังอ่ะ อยู่ บ่ไรโอ้ยเบรกยังยังอยู่
พอพอ
คิดหนักเลยตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คิดบ่เข้าบ่ออกเลยตอนนี้เนาะ
เบรกเบรก เบรกเบรก ยาวยาว เบรกเบรก เดินหน้าหน่อยนิดนึงเดินเดินหน้าก่อน ไปละอัดก่อนเลย
คือเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง <laughs> ทุกข์เท่าใดบัดแฮ่งซ้ำโอ้ย เป็นแล้วเป็นอีกเนาะแบบ มีแต่ปัญหาเข้ามา เรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ล็อกทางกูได้บ่
จักสิว่าจั่งใด มีแต่แนวเป็นใส่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พอพอ
คือเพิ่นว่าเนาะเสื้อก็มันสิขาดก็ขาดบ่อนกิ้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เรียบร้อยพี่น้องเนาะ
เบิดได้จำนี่วะ
โอเควันนี้พี่น้องเนาะติดตามกันอยู่ห้านใหญ่เนาะบุญมี อาไลพี่น้องเอ้ย ฮ่าตะ คิดแฮงพี่น้องเนาะนอนบ่หลับเบิดคืน ไปแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ตามติด ตอนนี้ก็กำลัง ลากไป ไป บัดนี้หาไปเบิ่งราคาร้านใหญ่อีกพี่น้องเอ้ยเนาะบ่รู้ว่าสิตกเป็นเท่าใด เฉพาะสร้างนี่น่ะคือ สองหมื่นห้า เนาะพี่น้องเนาะ สองหมื่นห้า แต่ว่าสร้างร้านใหญ่เรานี่บ่รู้ว่าเท่าใดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เรามันบ่แม่นรถของสาวมุกแล้วเราสิตัดสินใจแบบเออ ผู้เดียวบ่ได้เนาะเพราะว่าเป็นทางรถตู้พ่อกับตู้แม่เราก็ต้องถาม ความพึงพอใจเพิ่นว่าซ่อมร้านใดเนาะถ้าสมมุติเราตัดสินใจซ่อมไปแล้วเราก็ ย้านมันเป็นหยังมาเราก็ย้าน อ่าเพิ่นว่านำหลังเนาะ ก็เลยตัดสินใจเอาเข้าร้านใหญ่พี่น้องเอ้ย เอ้าจั่งใดก็ตามติดกันบัดไปร้านใหญ่เนาะพี่น้องเนาะประมาณให้ทางช่างเพิ่นเบิ่งราคาก็สิอยู่ประมาณเท่าใดพี่น้องเอ้ย โอ้ย จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เมื่อยแล้วเมื่อยอีกพี่น้องเอ้ยอ่อนแล้วอ่อนอีกขาก็ได้ อ่อนไปเบิดหัวจิตหัวใจเนาะ มีแต่ปัญหาเข้ามาเนาะช่วงนี้บ่รู้ว่าเป็นอิหยังทุกคนเลย เป็นบันเจอปัญหาตามมาติดๆๆๆๆเลยเนาะ บ่บ่เสียคนก็เสียเงิน มีแต่แนวให้เสียพี่น้องเอ้ย โดย ไปซะพี่น้องเดี๋ยวติดตามกันอ่าตอนอยู่ร้านเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พี่น้องเอ้ย เปิดภาพขึ้นมาตอนนี้มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะเอาเอา โอ้โอ้ ปี๊บ
ไปไป พอพอ
ฮอดเป็นทีม เออ เออฮอดเป็นทีมฮอดบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า อ่ารอเบิ่งช่างเนาะเช็กประเมินราคาว่าสิอยู่ประมาณเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ช่างทางนั้นเพิ่นตีคร่าวๆมาแล้ว สองหมื่นห้าเนาะ อันนี้เราก็เลยนำเข้าร้านใหญ่เลย
คือบ่ฮู้จักมึง
พี่น้องเหลือแต่โครงร่างบ่มีหยังเลยค่ะ
หมากหัวใจมัน
หัวใจขาดออกซิเจนเนาะ
คนกับตาปอดนะ
แต่เฮ็ดได้บ่ท่าบ่เจ้าเบิ่งรถ
ฮะ
คือบ่เบิ่งให้แน่ได้นะมันเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยกว่า
มันคือจั่งซี้นะ ทางบ่าวถาก็ เมื่อก่อนก็เบิ่งอยู่หั้นน่ะ อยู่ หลายเดือนแหน่นะเบิ่งมานี่แหละ ทางเราก็บ่ได้ค่อยจับเนาะ
เออ
บัดนี้ทางหมู่มาแหละ เพิ่นให้ไปซื้อเลข ให้พาไปซื้อเลขสองเทื่อ
โดย
บัดนี้แหละเมื่อ ตอนค่ำแน่มื้อนั้นน่ะ พาวแน่แหละ
โดย
ทางเพิ่นบอกว่าให้ลงไป ไปส่ง ว่าสิมาส่งอยู่เซโน
โดย
อั่น อยู่เซโนนี่แหละ บัดนี้แหละรถ รถโดยสารน่ะ
เดี๋ยว
เบิด
จะเอาเบอร์โทรเจ้าเมียนเลยก็ เอาเบอร์โทรเมียนเอาเบอร์โทรเราเมียน ว่ามื้อนี้มันเป็นวันศุกร์วันเสาร์มื้อตรงเครื่อง ถ้าวันอาทิตย์ได้เครื่องวันวันคาดก็ได้โหลด
อืมมันอันประมาณนี้อะต้องราคาเท่าใดหรือว่าต้องแจ้งเบิ่งนำหลังบ่หรือแนวใด
บอกมันมีแต่ปอกสูบกับก็พาสูบมันจำราคาเขาเปล่า เพราะว่าปอกสูบมันบาทมันมันขึ้นเนี้ย เออมันมันใหม่มันอยู่ข้างทางแต่ว่าเบิ่งมือบายเป็นเขาคือไปเบิ่งดีๆหน่อยดีกว่าแน่มึง
แล้วก็เปลี่ยนมันว่า
ครับ
มันมันมาเป็นชุดหรือบ่นั่นน่ะ
พาสูบมันต้องได้ครบแล้วล่ะมันใช้หน้าแล้วล่ะ
บ่บ่อันอันลูกสูบ
ลูกสูบบอกว่ามันมาเป็นชุดแหละมันอยู่ในชุดเขาเห็นเลยลูกสูบไม่ได้ใช้หรอก
มันเป็นของ
ของดีเลยแหละ
ของมันบ่ของดีหรือบ่
ของดีเลยเขาเห็นราคาดีเลยตัวเขาเห็นหักประกันให้
ว่า อ่าคือราคาสูงแท้บ่ลดเลยบ่
ราคานี่ราคานั่นแหละราคากบผาสูบที่วัน ต่ำเลยนี่ปกติมันก็ต้องสามหมื่นกว่าพวก เรื่องราคากบผาสูบ
ก็คืออันนี้เรียบร้อยมีแต่มาแหละ
นี่แต่ถ้าถ้าเอารถเมื่อจะบ่ได้จกกันจักกี่
รับประกันจักเดือน อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้เลย ถ้ารถมันอยู่ในทางดำแหละในทางดำเนี่ยหักประกันน่ะจนอยู่แต่แต่ทางแดงเนี่ยมันหนึ่งเจ้าหักขาหมอกคอง มันหมอกคอง
เลย
ของอากาศ ของอากาศหนึ่งสองสองเลยระบบน้ำเจ้าบ่รักษาเนี่ยเขาเบิ่งน้ำบ่ได้เพราะว่าการส่วนใหญ่รถ
โดย
เที่ยวทางแดงเนี่ยเขาหักรับประกันมีแต่มีปัญหาแล้วเอาเข้ามาแล้วแก้ไขให้
อ๋อบ่ได้มีบ่ได้มีรับประกันจักเดือนจักเดือนได้บ่คือแบบมีปัญหาก็จั่งเข้ามา
มีปัญหาแล้วเข้ามาแล้วถ้ามีปัญหาเรื่องที่เขาเขาโตที่เขาเห็น
โอ้
ยังเป็นช่วงล่างช่วงอื่นเนี่ยเขาบ่เกี่ยวกัน
แต่ว่าลูกสูบนี่คือเปลี่ยนใหม่ไปเลย
แม่นแม่นแม่นแล้วที่เก็บของเก่ามาอย่างเงี้ย
คือ เป็นเป็นของที่ ตัวนี้เลย
แม่นแม่นถ้าบ่บ่ถือของมันจะใส่บ่ได้ บ่ถือของมันเพราะเขามีหลายรุ่นอยู่มันมันมันเป็น
อืม
รถเก้าสามรถเก้าเจ็ดรถทีที
อย่าว่ามันเป็นเป็นของที่แบบของที่แบบของเทียมธรรมดา
รถอาร์ติโล บ่บ่เขาบ่ใส่บ่เขาเทียมธรรมดาเขาเคยเห็นนำเขามีแต่สิบเจ็ดพัน แล้วแลนบ่ฮอดสามเดือน เขาจะว่าเขาบ่รับประกัน
อืม
แม่น
เขาว่าเฮ็ดแล้วแลนบ่ฮอดสามเดือนสุดท้ายแหวนมันก็เบิด
แม่นที่เขาเจ้าว่าเฮ็ดเฮ็ดไปแหละแบบ
โดย
สมมุติคือประมาณห้าเดือนหกเดือนมันค่อนนะเขาว่าน่ะ
เออนั่นแหละ
แม่น
แหวนของเทียมลูกสูบเทียม
อืม โดย
แล้วมัน แหวนมันจะเหี่ยนแล้วมันจะเบิดก่อน
ก็เลยอันว่าตะกี้ก็เข้าไปหั่นแหละหมู่แนะนำเข้าไปเลย
อืม
ทางพ่อกับมีเขาก็เบิ่งมันบ่ผู้ชายนะเบิ่งบ่มั่นใจนะ
โดย
เล็กน้อยเล็กน้อยอันนั้นเออนั่น
โดย
อืม
อยู่ห้านน้อย
ก็เลยว่าโทรถามพ่อเพิ่นก็เลยว่าเอาเข้าร้านใหญ่เลยหั่นน่ะ
ขอนำอีกบ่ได้บ่พอแบบอ่ะ
มันบ่ได้นะเขายังสิเบิ่งระบบน้ำเจ้าอยู่ทีนี้เขาเว้าแต่ตัวนี้ก็เขายังสิเบิ่งตัวที่พาให้หมดน้ำนี่เขายังบ่ได้เขายังบ่ได้ถ้ารถสตาร์ทเครื่องแล้วเขาจะรู้ว่ามันมันเป็นระบบตัวใดมัน
อืม อ
กับืผาน้ำมันเหี่ยผาบ่นั้นเก็บน้ำมันน่ะผาเตรียมไปพักน้ำมันน่ะ
ม
สองสองสามสอง
น้ำมันเหี่ยอะไร เรียกว่ามันสาเหตุที่น้ำมันเบิดนี่
ก็มีส่วนครับเจ้าได้พอฮอดแล้วน้ำมันจะออกมาแล้วมันกลับของคืนบ่ได้
เพราะว่าบ่ประมาณ เออ บ่ได้เบิ่งประมาณสองสองเดือนนี่แหละ บ่ได้เบิ่ง
ได้ได้ได้จะหาจะให้เดี๋ยวแจงใส่ให้ แต่เขาต้องเขาต้องเห็นแล้วเมื่อเขาต้องมานำนำปัญหาเก่าปัญหาที่ว่า ผ้ามันฮอดมันเกิดจากไส
อ๋อ
พอเขาสิแก้ตัวเสียก่อนแล้วบัดนี้เขาสิไปนำนำหาจุดที่ว่ามันพาให้จักกับมันฮอดนะ
โดย
มันเกี่ยวกับหม้อน้ำเกี่ยวกับใบพัด เกี่ยวกับท่อน้ำบ่
โดย
เขาจะไปนำหาจุดนั้นเขาจะไปแก้ต่อไปอีก
โดย
มันบ่แม่นว่าสิเฮ็ดแล้วแล้วแล้วนะเขาต้องไปแก้น้ำอีกมันพาให้รถเจ้าเสียเจ้าฮู้สาเหตุก่อนว่า
อ๋อมีแต่ว่าคันคือว่ารถมันมีปัญหาแล้วตัวที่ว่าอันพอซ่อมไปนี่ก็คือกลับเข้ามาหาเลย
แม่นแม่นแม่น
มีแต่โตโตโตเหยียบไปมีแต่ บอกกันทางก้านมันบอก โตโตที่ไป
ที่เฮ็ดใหม่นี่ปอกสูบลูกสูบแหวน
เป็นก้านนะ บอก
อ่าสลักกาด กาดในกาดเก่าเขาบ่เปลี่ยนออกกาด กาดกาดเก่า
อืม โดย
ว่าเขาจะเขาได้ไม้บอกไม่บ่ได้ไม้
มีแต่มีแต่เปลี่ยนมีแต่เปลี่ยนตัวนี้เนาะ อันนี้สูบเนาะสูบ
เออ สูบสูบสี่โตนี่กาแฟสูบนี่มันเป็นสูตรของมันดอนมาเป็นสูตรของมันดอน
สี่โตครับแดงเนาะ
<sighs> พี่น้องเนาะ ขาอ่อนแล้วอ่อนอีก
ภาษาสูบมันเป็น
เมื่อยไปหัวจิตหัวใจเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
แต่มันเป็นมือนี่วันศุกร์มืออื่นเอาเข้าไปมันก็สิทัน เอามือมือโทษดอกเขาก็ที่เกี่ยวได้เงินไปไว้ให้
เออ
ว่ามืออื่นข่อยก็บ่อยู่เดี๋ยวจะแต่งเรียกเล็กน้อยข่อยไปนากาอยู่
<laughs> โอเคพอเอาขอบใจหลายๆเด้อ
อันนี้ขับรถไปลินน้ำหมูอยู่เอารถจักรไป
เด้อ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ สองหมื่นหกพันพี่น้องเอ้ย แบบ เว้าปากบ่ออกเลยเนาะแต่ก็ จักสิหาเงินไสมาพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะมีมีแต่แนวเข้ามาหั้นนะพี่น้องเนาะ เบิดแนวหนึ่งก็แนวหนึ่งเนาะเบิดกี้นี่ก็พอเสียก็ยังคิดหนักพอแรงนะพี่น้องมาเจอรถอีกเนาะก็เสียเงินก็มันบ่แม่น สองสาม ล้านเนาะ สองหมื่นหกพัน บางคนอาจจะว่าน้อยเนาะแต่ว่าสำหรับเรามันก็บ่น้อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่วงนี้ทางสาวมุกดาอาจจะบ่ได้ลงคลิปนำแต่ว่า มีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆนะพี่น้องทางครอบครัวเนาะมีแต่แนวแบบให้เสียเงินนะแบบเมื่อคืนนี่ นอนจนบ่หลับเบิดคืนพี่น้องเอ้ย เอาจั่งใดก็ขอมุกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้แต่อ่าตั้งแต่ต้นจนจบเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้องเนาะ ทางสาวมุกดาก็สิได้เดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ย้านกินข้าวบ่ลงซ้ำไปจักเนาะ <laughs> โดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดี